ครับผม วันนี้ก็ขอสวัสดีนะครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆสมาชิกนะครับ สมาชิกลูกตอกสายแข็งทุก ๆ ท่านนะครับ ที่ ให้เกียรติ เข้ามารับชมนะครับ คลิปออกล่านะครับ วันนี้ก็ มากับพระเอกของงานนะครับพระเอกของช่องนะครับ ผม เป็นพระเอกของช่องนะครับ ลูกหัวระเบิดนะครับ หัวระเบิดนะครับตัวนี้ เป็นลูก หัวระเบิด 16 เกรนนะครับ หัวระเบิด 16 เกรนนะครับ สำหรับตัวนี้นะ เป็น ตัวนี้ถือว่าเป็นพระเอกของช่องเลยนะครับ เป็น ตำนานของช่องเลยนะครับ <laughs> พูดถึงว่าก็ พูดไปเรื่อยนะครับผม <laughs> โอเค คลิปนี้ก็ เข้าป่านะครับ เข้าป่า มา หาจุดซุ่มกันนะครับ เข้าป่ามาหาจุดซุ่มกันนะ วันนี้ก็ มากับหัวระเบิดตัวเดียวนะครับ ลูกสลัก ตอนนี้มีงานอีเวนต์เยอะแยะมากมายเลยนะครับ ก็ไม่ว่างนะฮะ <laughs> สำหรับลูกสลักนะครับ อีเวนต์เยอะนะครับ ก็ ยังไม่ว่างนะครับที่จะมานะ ก็เดี๋ยวถ้า ลูกสลักว่าง หรือว่า ว่างๆก็น่าจะพาเข้ามาในป่านะครับผม <laughs> ก็ว่าไปนั่นนะ <laughs> วันนี้ก็มากับ ตัวหัวระเบิด ตัวเดียวนะครับสำหรับการล่าวันนี้ เดี๋ยวเราจะไปดูว่าวันนี้จะมีตัวมีแต้มเข้ามาหรือเปล่านะฮะดูเงียบๆนะครับวันนี้ ลักษณะลูก ใครที่เพิ่งเข้ามา หรือว่ายังไม่เคยใช้งานนะฮะ ลักษณะลูกของ ลูกตอกสายแข็งนะครับ เป็นหัวระเบิดนะครับก็จะเป็นในลักษณะนี้นะครับผม ใครที่เคยใช้งานแล้ว ใช้ดีไม่ดียังไงก็ คอมเมนต์ใต้คลิปกันได้นะครับ ไม่ว่าจะ ใช้ ดีหรือไม่ดียังไงผมยอมรับ นะครับผมรับฟังความคิดเห็นของทุกๆท่านนะครับที่คอมเมนต์เข้ามาแล้วก็ขอบคุณ ทุกๆท่านที่ส่งกำลังใจแล้วก็คอมเมนต์เข้ามาทักทายกันนะครับผม ในแต่ละคลิปนะครับก็ คำถามที่ตอบได้ผมก็จะตอบให้นะครับส่วน อันไหนที่ ผมตอบไม่ได้ผมก็จะไม่ตอบนะครับ หรือว่า คำถามที่ ไม่ควรตอบผมก็จะไม่ตอบนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่า วันนี้จะมีตัวมีแต้มหรือเปล่านะฮะ กับตัวหัวระเบิด16เกรนตัวนี้นะครับ ปะทะหนักๆนะครับตัวนี้ หนักกว่าหัวโดม18เจนแน่นอนครับผม ไปครับ ไปไปไป มันจะมีอยู่ตัวหนึ่งนะครับน่าจะหลบอยู่ กิ่งไม้นะครับ ในกล้องอาจจะมองไม่เห็นไม่ชัดนะครับแต่ว่าผมว่ามันมีตัวนะฮะ ไม่ได้เรื่องนะครับ เมื่อกี้ก็ ซุ่มอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ในพุ่มนี้นะครับ ยิงไปก็นู่นนะครับ นู่นนะครับต้นไม้ต้นนู้นนะครับ พุ่มนู้นนะฮะ ส่วนเราก็ ซุ่มอยู่ใน ซุ้มนี้นะครับ ก็ไม่ได้เรื่องนะครับเมื่อกี้ ไม่นิ่งนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยว หาดูแต้มใหม่นะฮะ ไปครับ ป่าเล็กๆก็จะประมาณนี้นะฮะไม่ได้มีอะไรเยอะแยะมากมายนะครับ เป็นป่าเล็กๆที่เข้ามาตอนไหนก็ มีติดไม้ติดมือนะครับผม ทุกครั้งทุกรอบนะครับ เดี๋ยวเราไปดู หาดู ตัวใหม่ดีกว่านะครับหาดูแต้มใหม่ดีกว่านะไป เรียบร้อยนะครับแต่ว่า ตก ข้างบนตึกนะครับ น่าจะเอาตัวไม่ได้นะ เรียบร้อยนะครับ ก็ เมื่อกี้ก็ ยิงไปต้นนู้นนะครับ ต้นพุ่มนู้นนะครับผม ก็ เดี๋ยวเราจะข้ามไปตรงนี้นะครับ มันจะมี ร่องน้ำตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราข้ามไป ฝั่งนู้นนะครับ เดี๋ยว ผมขอตัดภาพไปเลยแล้วกันนะฮะเพราะว่าตรงนี้มันรกนะครับ ค่อนข้างรกนะครับ ก็ ข้ามฝั่งมาถึงแล้วนะครับ ทีก็อยู่ต้นนี้นะครับ เรา ข้ามมาจากฝั่งนู้นนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ตัวมันร่วงตรงไหนนะครับ ตัวอยู่ตรงไหนนะ อ๋อนู่นครับ นู่นครับ นอนคว่ำอยู่ตรงนู้นนะครับ เดี๋ยวผมจะไปเก็บตัวนะครับ ขอตั้งกล้องไว้แป๊บ นะฮะ ก็เก็บตัวมาแล้วนะครับ ได้ตัวมาแล้วนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราข้าม ไปฝั่งนู้นเหมือนเดิมนะฮะ นู่นนะครับ ผมข้ามมาจากฝั่งนู้นนะครับ นู่นนะครับ โอเคเดี๋ยวเราข้ามไปเลยนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่นู่นเลยนะฮะ โอเค เราก็ กลับมาฐานเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ข้ามฝั่งมาเรียบร้อยนะครับผม ต้นนู้นนะครับ ต้นนู้นที่ยิงมานะฮะ เดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันอีกนะฮะว่าจะมีตัวมีแต้มกันอีกเพิ่มอีกหรือเปล่านะครับผม ไปครับไป ก็ยังตกหลังตึกเหมือนเดิมนะฮะ ไม่มีร่วงข้างล่างนะฮะ ก็ ครับผม วันนี้ก็ ถือว่า ได้เรื่องเหมือนกันนะฮะแต่ว่าก็ เสียดายนะครับเอาตัวไม่ได้มา2แต้มนะครับ เก็บตัวไม่ได้นะครับ เพราะว่า ส่องแล้ว แต้มอยู่บนตึกนะครับอยู่บนยอดตึกนะครับเอาไม่ได้นะ2แต้มนะครับผม ก็ถือว่าได้เรื่องอยู่นะครับสำหรับหัวระเบิดเหมือนเดิมนะฮะ ได้เรื่องเหมือนเดิมนะครับผม ยิงไป น่าจะ6นัดนะครับใช้หัวระเบิดไป6นัดนะครับ6นัด โดนไป4จัดการได้4นะครับ อีก2แต้มเนี่ย น่าจะยิงไม่โดน <laughs> ไม่นิ่งนะครับ โอเคเดี๋ยว วันนี้ก็จัดมานะครับ2แต้มนะครับผม2แต้มนะฮะ สำหรับ หัวระเบิดนะครับ จัดมา2แต้มนะครับอีก2แต้มเก็บตัวไม่ได้นะครับผม หัวระเบิด ใครที่ไม่เคยเห็น หน้าตลับนะครับ ของหัวระเบิด SK ลูกตอกนะครับ SK ลูกตอก ตลับจะเป็นลักษณะนี้นะครับ สติกเกอร์หน้าตลับจะเป็นลักษณะนี้ครับ จะเป็น ตลับสีดำนะครับโดยเฉพาะนะครับผม ของช่อง SK ลูกตอกช่องลูกตอกสายแข็งนะครับ ก็จะเป็นตลับสีดำนะครับ ทุกๆอย่างจะเป็นตลับสีดำนะครับไม่ว่าจะเป็น หัวระเบิด หัวแหลม ลูกสลัก แล้วก็หัวโดมนะครับหัวโดมใส่แค่ ตลับ500นัดนะครับ200นัดจะไม่ได้ใส่ตลับให้นะครับผมสำหรับหัวโดมนะส่วนต้นอื่น หัวระเบิดหัวแหลมหัวตัด ลูกสลักนะครับ เป็นตลับเล็กก็จะใส่ ตลับไปให้นะครับ มีแค่หัวโดมนะครับ จะไม่มีตลับใส่ให้นะครับผม ถ้าเป็นตลับเล็กนะครับพูดถึงตลับเล็กฮะ ตลับเล็ก200ลูกนี่จะไม่ใส่ตลับนะครับสำหรับหัวโดมนะ โอเค วันนี้ก็ ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับสำหรับ หัวระเบิด หัวระเบิดเราไม่ผิดหวังอยู่แล้วนะครับมาตอนไหนก็ไม่เคยผิดหวังนะครับผมหัวระเบิด16เกรน ปะทะหนัก กว่าหัวโดม18เกรนแน่ๆนอนครับ ลักษณะลูกก็จะประมาณนี้นะฮะ ใครที่เคยใช้งานก็น่าจะรู้กันดีนะครับผม สำหรับ SK ลูกตอกเป็นหัวระเบิดนะครับผม ใครใช้ดีไม่ดียังไงก็คอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนะครับเข้ามาทักทายกันได้นะฮะ หรือว่าใคร สนใจก็สั่ง ผมจะทิ้งลิงก์ไลน์ไว้ ใต้คลิปนะครับทุกๆคลิปนะครับที่ผมทำผมจะทิ้งลิงก์ไลน์ไว้นะฮะใครสนใจก็ทักเข้ามาในไลน์นะครับผม สอบถามกันก่อนได้นะครับไม่ เข้ามาสอบถามกันได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรถ้าผมตอบได้ผมก็ตอบนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ แต้มก็จะมีประมาณนี้นะครับ ป่าก็จะมีประมาณเดิมๆนะฮะ ป่าก็เดิมๆนะครับผม โอเคคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้นะครับ สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะครับกดติดตามนะครับกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อๆไปของลูกตอกสายแข็งที่ จะเอามาลงให้ท่านได้ดูได้ชมกันนะครับ สำหรับใครที่ชื่นชอบ ในการล่าหรือว่าชื่นชอบเบอร์2หรือว่าเบอร์3ก็ อย่าลืมกดไลค์กันนะครับ ขอสักคนละไลค์ก็ยังดีแล้วก็ใครมีคอมเมนต์ใต้คลิป ให้กำลังใจกันก็ต้องขอขอบคุณมากนะครับผมสำหรับคลิปนี้ เอาไว้เท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ